สวัสดีค่ะ พบกับช่องของสวนสามสีอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้แม่ค้าก็จะพามาชมหน้าไม้สวยๆที่จะทำแม่พันธุ์รอบต่อไปนะคะ อันนี้แม่ค้ารอรอให้เขาแทงหน่อนะคะ ถ้าต้นไหนหน่อโผล่ก็จะจับ ผ่าหัวเลยนะคะ ก็มีหลากหลายสายพันธุ์นะคะ เดี๋ยวลองชมหน้าไม้กันดูนะคะ ก็รอบต่อไปที่จะทำแม่พันธุ์ก็มีมามณีมรกตนะคะ ที่หน้าสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ที่จะทำแม่พันธุ์รอบต่อไปนะคะ แล้วก็ จะมีจันทริกานะคะ จันทริกานะคะ แม่ค้าได้ต้นแม่มาจากสวนลุงดำนะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่ที่มีนี่ก็จะเป็นมณีล้อมเพชรนะคะ มณีล้อมเพชรที่สวนส่วนใหญ่แล้วผ่าแล้วก็จะไม่ค่อยเพี้ยนนะคะ ก็ยังคงเป็นมณีล้อมเพชรหน้า original หน้าปกติอยู่เหมือนเดิมนะคะ ก็คือเป็นหน้านี้นะคะ ต่อมานะคะ ก็จะมีจันกระจ่างนะคะ ในส่วนของจันกระจ่างนี้อยู่ในสวนแม่ค้ามานานแล้วนะคะ แต่ว่าก็ ลองเลี้ยงดูนะคะ เป็นไม้เขียวป้าป้ายขาวนะคะ มันเอ่อขาวป้ายเขียวนะคะ ส่วนใหญ่ผ่าออกมาแล้วก็ผ่าบอนกลายเป็นเผือกซะหมดเลยนะคะ แล้วก็จะมีลูกไม้นะคะ ลูกไม้นะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นใบหอกนะคะ เขียวๆ อันนี้คือตู้นี้เขาอยู่ในร่มนะคะ ก็จะไม่ค่อยเด่นชัดเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวก็มาลองชมกันดูแล้วกันนะคะ ก็อย่าเพิ่งดูว่าเพราะว่าแม่ค้าจะจับมา อืมลงกระถางแปดนะคะ ก็จะลงกระถางแปดต่อไปนะคะ อ่าต้นนี้รู้สึกเหมือนว่า อืมเขาจะ มีหัวนะคะ อ๋อ ยังนะคะ อันนั้นเป็น มีลูกหรือเปล่านะคะอ่าไม่ใช่นะคะ เป็นใบเลี้ยงของเขานะคะ อันนี้คือเมืองลิกอนะคะ เมืองลิกอนะคะ ก็จะเขียวป้ายชมพูแบบนี้นะคะ อันนี้ป้ายลึกป้ายโหดมากเลยนะคะ ในส่วนของเมืองลิกอนะคะ แล้วก็ จะมีดารุมะนะคะ ดารุมะนะคะ หน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ แม่ค้าก็เพิ่งเอามาฟอร์มไว้นะคะ ก็ว่าจะเลี้ยงต่ออีก สองสาม เดือนถึงจะทำจำนวนนะคะ อันนี้คือเมือง อาดารุมะนะคะ ต่อมานะคะ ก็จะมี พริกขี้หนูนะคะ อันนี้คือพริกขี้หนูนะคะ ต้นนี้นะคะ เขาชื่อว่าพริกขี้หนูนะคะ อันนี้แดดแรงไปหน่อยนะคะ แม่ค้าอยู่หน้าสวนนะคะพอขนออกมาเพื่อว่าจะเปลี่ยนเขาลงกระถางแปดนะคะ ก็ทำความสะอาดบ่ออะไรนะคะ เลี้ยง อ่าก็จะเอาเขาไปตั้งฟอร์มให้ห่างกันสักหน่อยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คืออ่าพริกขี้หนูนะคะ ใครยังไม่มีนะคะ แล้วก็จะมีแก้วบันดาลทรัพย์นะคะ ในส่วนของแก้วบันดาลทรัพย์นะคะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ตู้นี้รู้สึกว่าหน้าไม้เขายังสีจางๆอยู่นะคะ เดี๋ยวต่อไปแม่ค้าจะเลี้ยงอัดแดดนะคะ จะเอาเขาไปลงที่ ตู้ที่อ่าแดดหน่อยนะคะ ก็คือแดดส่องถึงนะคะ แดดส่องให้ทั่วถึงนะคะ แล้วก็จะมีชบาแก้วนะคะ นี่ค่ะ ชบาแก้วนะคะ แล้วก็จะมีเจ้าลิงน้อยนะคะหนุมานประสานกายนะคะ อันนี้เขายุบแล้วก็ขึ้นมาใหม่นะคะ นี่ค่ะหนุมานประสานกายนะคะ แล้วก็ยังมีสมภารคงนะคะ สมภารคงนี่อยู่กับแม่ค้ามานานแล้วนะคะ ไม้ปราบเซียนที่เขาว่ากันนะคะ ยอมรับเลยโตช้าจริงๆนะคะ แล้วก็จะมีอาพรพระเวทนะคะ ในส่วนของพรพระเวทนี่เป็นไม้ที่สวยมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้แม่ค้าเอามาตั้งแม่นะคะเดี๋ยวจะขึ้นกระถางแปดนะคะ รอหน่อนะคะ แล้วก็จะมี ในส่วนของตามพรลิงนะคะ ตามพรลิงนะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ลักษณะใบนะคะ อันนี้ก็รอนอต่อไปนะคะ อันนี้พริกขี้หนูนะคะพริกขี้หนูมีด้วยกันสองกระถางนะคะ ถ้าใครสนใจก็ลองโทรมาจีบดูนะคะเผื่อจะปล่อยออกไปสักหนึ่งกระถางนะคะ แต่ก็ต้องเก็บไว้ส่วนหนึ่งนะคะ เพื่อทำแม่พันธุ์ต่อไปนะคะ แล้วโอ้ แล้วก็จะมี ดากอนคิงนะคะ นี่ค่ะดากอนคิงนะคะ ก็ ยังไม่โตนะคะ <laughs> ยังไม่โตนะคะ แล้วก็จะมีกินนารีเล่นไฟนะคะในส่วนของกินนารีเล่นไฟนะคะ เป็นหน้าไม้ที่สวยมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะแม่ค้าฟอร์มไว้นะคะ ในกระถางหกนะคะ แต่รู้สึกว่าเขาล้นกระถางนะคะ ก็จะเอามาเปลี่ยนเป็นกระถางแปดนะคะ นี่คือกินนารีเล่นไฟนะคะ แล้วแม่ค้า โอ้กินนารีเล่นไฟนี่มีสองสามกระถางเหมือนกันนะคะ ต่อมานะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ แก้วกฤษกรนะคะ แก้วกฤษกรหน้าบอนจะเป็นแบบนี้นะคะเนี่ยค่ะ สวยนะคะ ที่คัดมานี่คือแม่ค้าคัดแต่หน้าสวยๆบอนที่ ชื่อเพาะแล้วก็หน้าสวยๆนะคะ เพราะว่าจะเอาไว้ทำแม่พันธุ์ในรอบต่อไปนะคะ ถ้าต้นไหนนะคะ แตกหน่อแตกกอก็จะทำการผ่าหัวไปนะคะ อันนี้ก็แก้วกฤษกรนะคะ แล้วก็ อืม เดี๋ยวลองข้ามไปดูฝั่งโน้นนะคะ มีแม่ค้ายกออกมาไม่หมดก็มีนะคะ หลังจากถ่ายคลิปเสร็จนะคะ ก็จะเอาขึ้นกระถางแปดนะคะ แล้วก็จะไปตั้งฟอร์มไว้นะคะ แล้วก็จะทำแม่พันธุ์ต่อไปนะคะ อันนี้ก็คือมนนาคราชนะคะ ส่วนหน้าไม้มนนาคราชหน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ มนนาคราชนะคะ อ่า แล้วก็ ต้นนี้จะเป็นมงกุฎจักรพรรดินะคะ ไม่รู้เป็นหน้าแผงหรือเปล่านะคะสำหรับมงกุฎจักรพรรดินะคะ อันนี้เป็นหน้าขาวๆนะคะ มีทั้งหน้าขาวและก็หน้าเหลืองนะคะ แล้วก็จะมีบอนเจ้าคุณนะคะ เจ้าคุณนี่แม่ค้าได้ต้นแม่พันธุ์มาจากสวนลุงดำนะคะ เนี่ยค่ะ แม่ค้าเอฟมานะคะ เรามาตั้งแม่ไว้นะคะ อันนี้รู้สึกจะเป็นไม้หน่อแล้วนะคะ แล้วก็จะมีคิงโพแดงนะคะ ในส่วนของคิงโพแดง ยังไม่ได้ทำจำนวนนะคะ ที่ทำจำนวนไปเมื่ออาทิตย์ก่อนจะเป็นคิงโพดำนะคะสำหรับใครที่รอก็รอได้นะคะ แล้วก็แม่ค้าก็จะมี เอ่อคุณรัตนาวุฒิอันนี้เป็นบอนเก่านะคะ เป็นบอนเก่าที่สวยมากเลยนะคะสำหรับคุณรัตนาวุฒินะคะ เนี่ยค่ะ <coughs> เดี๋ยวเขาจะกัดสีออกมาเป็นสีส้มๆนะคะ แม่ค้าทำจำนวนไว้แล้วนะคะ แต่ชิ้นผ่าเขายังไม่ได้งอกเลยนะคะ ก็ต้องรอกันไปอีกสักพักนะคะ ถ้ามีต้นเล็กกระถางสีแล้วเดี๋ยวแม่ค้าจะเอามาปล่อยนะคะ แล้วก็มีไซรัสนะคะ เนี่ยค่ะ ไม้ดำแดงที่สวยมากเลยนะคะ นี่คือไซรัสนะคะ แล้วก็ตรงจุดนี้ <coughs> มีอรสานะคะ เนี่ยค่ะ เป็นไม้ที่ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ อรสานะคะ บอนสีที่ชื่อว่าอรสานะคะ แล้วก็จะมี คาตนะนะคะ สำหรับคาตนะนี่นะคะ <coughs> หน้าไม้เป็นแบบนี้นะคะ ใครรอก็รอไปสักพักนะคะ เดี๋ยวแม่นะคะรอหนอนะคะ เปลี่ยนลงกระถางแปดนะคะ ประมาณเดือนสองเดือนก็น่าจะพอทำจำนวนได้นะคะ นี่ค่ะสำหรับไม้ที่จะทำแม่พันธุ์รอบต่อไปก็มีแบบนี้นะคะ เดี๋ยวก็จะมีอีกนิดหน่อยนะคะเดี๋ยวแม่ค้าอันนี้แม่ค้ายกออกมาไว้นอกสวนนะคะ <coughs> อยู่ตรงหน้าสวนนะคะ จะเอามาเปลี่ยนกระถางเป็นกระถางแปดนะคะ แล้วเดี๋ยวแม่ค้าจะพาเดินเข้าไปในสวนนะคะ มีบางส่วนนะคะที่แม่ค้ายกมาไม่หมดนะคะ ยกมาไม่หมดนะคะ ก็จะพาเดินเข้ามาทำมาชมตรงหน้าตู้นะคะ อ่า นี่ค่ะ อันนี้เป็นตู้นะคะ ตู้ที่แม่ค้าล้างทำความสะอาดไว้นะคะ เพื่อที่จะเอาไม้ที่ไล่หน้าให้ดูเมื่อกี้นะคะ มาลงฟอร์มตั้งไว้เพื่อที่จะเป็นแม่พันธุ์นะคะ เนี่ยค่ะ ก็คือเป็นถาดนะคะ เพราะว่าพื้นไม่ค่อยเรียบนะคะ ปรับพื้นไม่ได้นะคะ แล้วก็พอใส่ผ้าก็ผ้าก็จะขาดนะคะ ก็แม่ค้าก็เลยตัดสินใจเอาถาดมาลงหมดเลยนะคะ แล้วก็ได้เติมน้ำไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้หลังจากถ่ายคลิปเสร็จก็จะจะเปลี่ยนกระถางนะคะ จากหกเป็นแปดแล้วก็จะทำจำนวน แล้วก็จะเอามาตั้งฟอร์มไว้นะคะ รอเขาแตกหน่อนะคะ แล้วก็จะทำจำนวนต่อไปนะคะอ่าเดี๋ยวมาชมหน้าไม้ส่วนที่เหลือนะคะ ที่จะเป็นแม่พันธุ์รอบต่อไปที่จะนำลงตู้นะคะ <coughs> อ่า แล้วก็ที่หน้าไม้สวยๆนะคะ ก็จะมีแทนใจนะคะ นี่นะคะ หน้าไม้แทนใจนะคะ มีด้วยกันอยู่ กระถางหนึ่งนะคะสำหรับแทนใจนะคะ แล้วก็จะมี อันนี้ก็คือเป็นหน้าไม้แทนใจนะคะ ใบเขาจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ แทนใจโอ้เป็นไม้ที่สวยเหมือนกันนะคะ แม่ค้าขาเอฟมาตั้งแต่เล็กๆนะคะ โตขึ้นไม่นึกว่าค่ะว่าจะสวยขนาดนี้นะคะเขาล้นกระถางหกแล้วนะคะ แล้วก็จะมีต้องมนตรานะคะ หน้าไม้คล้ายๆกันนะคะ แต่ไม่ใช่นะคะ อันนี้ตอนได้มาได้มาในนามของต้องมนตรานะคะ แล้วก็จะมี Forever นะคะ Forever นะคะ นี่ค่ะ แม่พันธุ์ที่แม่ค้านำมาตั้งฟอร์มไว้นะคะ ที่จะลงตู้ในรอบต่อไปที่จะทำแม่พันธุ์ส่วนใหญ่แล้ว แม่ค้าได้มาจากกลุ่มบอนสี Rare Item Thailand นะคะ ซึ่งเป็นกลุ่มที่เชื่อถือได้พอสมควรนะคะ ก็คือได้เอฟไม้มานะคะ แล้วก็มี เพชรบูรณ์นะคะ อันนี้เป็นตับจังหวัดนะคะที่สวยมากนะคะ จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ เขาอยู่ในกระถางหกนิ้วนะคะ ล้นแล้ว แม่ค้าว่าจะเตรียมเปลี่ยนเขาลงกระถางแปดนะคะ รอให้เขามีหัวนะคะ มีลูกแล้วก็ทำจำนวนต่อไปนะคะ แล้วก็ อันนี้เป็นบอนใบหอกนะคะ เป็นบอนใบหอกนะคะ แล้วก็ พรเพชรรัตน์นะคะ พรเพชรรัตน์หน้าไม้เป็นแบบนี้นะคะ โตขึ้นนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้กระถางหกล้นๆแล้วนะคะ นี่คือพรเพชรรัตน์นะคะ แล้วก็จะมี <coughs> อันนี้คือเป็นลูกไม้นะคะ เป็นลูกไม้ที่แม่ค้าตั้งใจว่าจะปั้นนะคะ ก็คือตัวนี้นะคะ ก็ <coughs> เดี๋ยวต้องรอรอรอให้เขาเต็มฟอร์มนะคะ เขาเป็นไม้ที่น่าสวยมากเลยนะคะ เป็นลูกไม้นะคะ แต่ว่าเป็นมีชื่อลอยในสวนนะคะ ชื่อลอยในสวนของเราที่ตั้งไว้นะคะ ก็คือเป็นทรัพย์ไพโรจน์นะคะ ไพโรจน์นี้เป็นชื่อของคนที่ คนที่เอฟบอนสีตัวนี้มาเข้าสวนให้เรานะคะ ก็คือเป็นคุณพ่อบ้านของที่สวนนี้นะคะ เขาชื่อไพโรจน์นะคะ ก็เลยมาตั้งเป็นซับไพโรจน์นะคะ เป็นบอนตัวแรกนะคะ คือได้มาในนามลูกไม้นะคะ เออไม่ไม่ไม่ใช่ลูกไม้ที่สวนเราทำเองนะคะ เป็นลูกไม้ที่เราซื้อมาเอฟมานะคะ จากในกลุ่มนะคะ แล้วเราก็ได้ทำจำนวนไว้ รู้สึกเหมือนลูกก็จะลงกระถางสีแล้วนะคะ ก็รอให้เขาเต็มฟอร์มนะคะ อันนี้หน้าไม้เขาสวยมากเลยนะคะ ตอนเขาเต็มฟอร์ม เดี๋ยวรอดูตอนเต็มฟอร์ม เดี๋ยวแม่ค้าจะเปลี่ยนลงกระถางแปดนะคะ ประมาณเดือนนึงนะคะ ก็จะมาอัปเดตหน้าไม้ให้ดูนะคะ ว่าเขาสวยขนาดไหนนะคะ แล้วก็จะมี อ่า <coughs> สำหรับตัวนี้นะคะ ปีศาจแดงนะคะ เนี่ยค่ะ ปีศาจแดงนะคะ เขาบอกเป็นตัวแผงนะคะ คนที่ได้คนที่ให้มานะคะ ก็รอดูต่อไปนะคะสำหรับปีศาจแดงนะคะ อันนี้เป็นเพชรจอมทองนะคะ แต่ว่าเขาแผงนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นตัวแผงนะคะ เป็นเพชรจอมทองแต่เป็นตัวแผงแล้วก็ป้ายนะคะ เนี่ยอย่างเงี้ยค่ะ ก็แม่ค้าก็รอดูฟอร์มเขาอยู่นะคะ ว่าโตขึ้นเขาจะเป็นยังไงนะคะ แล้วก็จะมีอมรนะคะ อมรนะคะ อมรที่เราเห็นเป็นไม้แดงดำนะคะ จะเป็นไม้ใบ ใบ ใบกลมๆ เอ่อ เป็นไม้ใบ ใบใหญ่ๆนะคะ อันนี้เขาแผงนะคะ แผงออกมาเป็นใบหอกนะคะ นี่คืออมรแผงนะคะ อมรแผงนะคะ แล้วแม่ค้าก็จะมีกินนารีเล่นไฟตัวหนึ่งนะคะ เห็นมีพวกเขาอยู่ทางโน้นนะคะ สำหรับกินนารีเล่นไฟนะคะ โอ้ มีอีกนะคะ <coughs> อยู่ตรงโน้นก็ ต้องออกไปหน้าสวนก็มีสามแล้วนะคะ คือตรงนี้เหมือนกับว่า จะมีอีกต้นหนึ่ง เอ่อ เป็นต้นที่สี่นะคะ กินนารีเล่นไฟ อันนี้เป็นต้นที่ห้านะคะ เดี๋ยวกินนารีเล่นไฟนะคะ เดี๋ยวมีลูกค้ามาถามหาเยอะเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจะตั้ง ตั้งแม่ไว้สักห้าต้นนะคะ อันนี้เขาอยู่ในกระถางหกนะคะ เขารากทะลุหมดแล้วนะคะ แม่ค้าก็ว่าเขานานแล้วอะค่ะ ตั้งแต่ได้มา ก็จากกระถางสี่มาเปลี่ยนเป็นกระถางหกนะคะ จนตอนนี้นะคะ ก็เขาล้นกระถางแล้วนะคะ สำหรับกินนารีเล่นไฟนะคะ อันนี้ก็จะมีเมืองนครชุมนะคะ หน้าไม้สวยมากนะคะ ล้นกระถางหกนะคะ ต่อมาก็จะมีเจ้าหญิงรัตติกาลนะคะ ในส่วนของเจ้าหญิงรัตติกาลนะคะ นี่ค่ะ ก็รอเห็นโตขึ้นสวยมากเลยนะคะ โอ้ อันนี้รู้สึกเหมือนป้ายเนี่ยจะปักมาผิดแล้วนะคะ นี่คือปักมาเป็น Sunset Sky นะคะ แต่ว่าเขาไม่ใช่นะคะ ไม่รู้มาในนามไหนนะคะ อ่า หลอกมาหรือเปล่าไม่รู้ตอนเอฟก็ไม่ดูนะคะ แม่ค้าก็เอฟส่วนโน้นส่วนนี้มาก็ส่งมาให้ยังไง ป้ายก็ อ๋อ เขาเขียนเป็นซันชายนะคะ ซันชายนะคะ ไม่ใช่ซันชายเดย์นะคะ ซันชายเดย์จะเป็นไม้เหลืองนะคะ เหลืองแล้วก็จะป้ายออกเขียว แต่นี้ซัน ถ้าหน้านี้เรียกว่าซันชายเฉยๆนะคะ แล้วก็จะมีดารุมะอีกต้นหนึ่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมณีล้อมเพชรนะคะ มณีล้อมเพชรหน้า original นะคะ อันนี้ก็จะเป็นกิจเทวราชนะคะ เนี่ยค่ะ แม่ค้าเลี้ยงไปเลี้ยงมาเป็นเผือกนะคะ ไม่โตค่ะ กิจเทวราชนะคะ สงสัยตอน เอฟ ก็คือเอาหน้าที่เลือกหน้าที่เขา <coughs> ป้ายเยอะด่างเยอะเหมือน มากเกินไปนะคะ ก็ พอเอาเราเอามาตั้งแม่นะคะ มันก็จะกลายเป็นว่า อืม <coughs> ผ่าบอนกลายเป็นเผือกนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยววันนี้แม่ค้าก็จะขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวแม่ค้าก็จะมาเปลี่ยนดินแล้วก็จะ อ่าเอามาตั้งแม่นะคะ แล้วอีกเดือนนึงนะคะ บอนสีตู้นี้แม่ค้าจะมาเอฟจะมา เอ่อ <coughs> อัปเดตให้ดูนะคะอ๋อวันนี้รู้สึกเหมือนไม่สบายนะคะ เพราะว่าอากาศเปลี่ยนนะคะ เดี๋ยวตกเดี๋ยวแดดนะคะ แม่ค้าก็ ร่างกายไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ในช่วงนี้นะคะ อ่า เดี๋ยวถ้ายังไงคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ